สาระน่ารู้เกี่ยวกับกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกท่านมารู้จักกับกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ภายใต้สังกัดกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ไปรู้จักกันเลยค่ะ
กองคุ้มครองแรงงานนอกระบบจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2559 ตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน พ.ศ. 2559 โดยกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ 1. พัฒนาระบบการคุ้มครองแรงงาน และกำหนดแนวทาง มาตรการ และวิธีปฏิบัติด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ 2. ควบคุมดูแลผู้จ้างงาน และผู้รับงานไปทำที่บ้าน ให้ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน และควบคุมดูแลแรงงานนอกระบบอื่นตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 3. ศึกษาและวิเคราะห์สภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และพัฒนามาตรฐานแรงงานในส่วนที่เกี่ยวข้อง 4. ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย กองคุ้มครองแรงงานนอกระบบมีการแบ่งโครงสร้างกองเป็น 3 กลุ่มงาน และ 1 งาน ภายใต้การควบคุมของผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ได้แก่ 1. กลุ่มงานยุทธศาสตร์การคุ้มครองแรงงานนอกระบบ 2. กลุ่มงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ 3. กลุ่มงานส่งเสริมการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ และ 4. งานบริหารทั่วไป ปัจจุบันกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบมีกฎหมายให้ความคุ้มครองดูแลแรงงานนอกระบบจำนวน 3 กลุ่มด้วยกันได้แก่ 1. ผู้รับงานไปทำที่บ้านตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน พ.ศ. 2553 2. ลูกจ้างทำงานบ้านตามกฎกระทรวงฉบับที่ 14 พ.ศ. 2555 ออกตามความในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 3. ลูกจ้างงานเกษตรกรรมตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม พ.ศ. 2557
หากนายจ้าง ลูกจ้าง หรือแรงงานนอกระบบ พบปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถติดต่อขอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือปรึกษาได้ที่กองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ทางนี้เลยค่ะ
กสรมีภารกิจสำคัญที่จะกล่าวไปนั้นมี4ประการ คุ้มครองการทำงานพัฒนาร่วมกันไปสู่จุดหมายส่งเสริมความสัมพันธ์ทั้งหญิงชายโรงงานก่อสร้างทั่วไปแรงงานไทยมากมายที่ต้องดูแล คุ้มครองและให้ความรักเป็นที่ประจักษ์ของกสร.